ເລື່ອງຄວາມເຊື່ອບູຮານ ແລະ ຄະລຳ ຫຼື ສິ່ງທີ່ຕ້ອງຫ້າມ ບໍ່ຄວນເຮັດໃນສະໄໝກ່ອນ ຂໍ້ຄະລຳສ່ວນໃຫຍ່ແຝງມາຈາກຄຳສອນໃນພຸດທະສາສະໜາ ຈາກປະສົບການຊີວິດຂອງຄົນລາວບັນດາເຜົ່າ ລັກສະນະຂອງຂໍ້ຄະລຳມີລາຍລະອຽດປີກຍ່ອຍແຕກຕ່າງກັນໄປ ຕາມສະພາບສັງຄົມ ຕາມການດຳລົງຊີວິດຂອງແຕ່ລະທ້ອງຖິ່ນ ວິທີການສືບທອດຄືການເລົ່າປາກຕໍ່ປາກມາເປັນເວລາດົນນານ ສ່ວນຂໍ້ຄະລຳ ຫຼື ຄວາມເຊື່ອທີ່ຈະນຳມາເລົ່າສູ່ຟັງນັ້ນ ມີຂໍ້ໃດແດ່ ໄປຟັງນຳກັນໄດ້ເລີຍ ໜຶ່ງ ຫ້າມໃສ່ຊຸດດຳໄປຢ້ຽມຄົນປ່ວຍ ເພາະສີດຳເປັນສີທີ່ຄົນບູຮານຖືວ່າເປັນສັນຍະລັກຂອງຄວາມທຸກໂສກ ການໃສ່ຊຸດສີດຳໄປຢ້ຽມຄົນປ່ວຍນັ້ນ ເປັນການແຊ່ງໃຫ້ຜູ້ປ່ວຍຕາຍໄວຂຶ້ນ ຄົນບູຮານຈຶ່ງຖືວ່າຄະລຳ ສອງ ເມື່ອຂີ້ກຽມຮ້ອງ ຫ້າມອອກຈາກເຮືອນເດັດຂາດ ໂດຍສະເພາະສຽງນັ້ນດັງຢູ່ທາງຫຼັງ ຫຼື ເທິງຫົວ ໃຫ້ເລື່ອນການເດີນທາງ ແຕ່ຖ້າຫາກສຽງຮ້ອງດັງຢູ່ທາງໜ້າ ຫຼື ທາງຊ້າຍ ໃຫ້ເດີນທາງໄດ້ ເພາະຈະເຮັດໃຫ້ການເດີນທາງນັ້ນລາບລື່ນ ສະດວກສະບາຍ ສາມ ກັບແກ້ຮ້ອງກາງເວັນ ເຊື່ອວ່າຈະມີເຫດຮ້າຍ ເພາະຕາມປົກກະຕິແລ້ວກັບແກ້ທີ່ອາໄສໃນເຮືອນຈະຮ້ອງຕອນກາງຄືນ ຖ້າຮ້ອງຕອນກາງເວັນ ຖືວ່າເປັນລາງບອກເຫດຮ້າຍ ເນື່ອງຈາກບູຮານເຊື່ອກັນວ່າ ກັບແກ້ຄືວິນຍານຂອງປູ່ຍ່າຕາຍາຍທີ່ຕາຍໄປແລ້ວອາໄສຢູ່ ເຝົ້າຄຸ້ມຄອງລູກຫຼານໃຫ້ພົ້ນຈາກອັນຕະລາຍ ສີ່ ຖ້ານົກຂີ້ໃສ່ຫົວ ເຊື່ອວ່າຈະໂຊກຮ້າຍ ຫາກກຳລັງຈະອອກເດີນທາງ ແລ້ວຖືກນົກຂີ້ໃສ່ຫົວ ໃຫ້ຢຸດການເດີນທາງທັນທີ ຫຼື ເລື່ອນກຳນົດອອກໄປໃຫ້ເປັນມື້ໃໝ່ ຫ້າ ກາງຄືນຖ້າໄດ້ຍິນສຽງຄົນຮ້ອງທັກ ຫ້າມຂານຮັບເດັດຂາດ ເພາະເຊື່ອວ່າເປັນສຽງຂອງວິນຍານ ອາດຈະມາຫຼອກຫຼອນ ຫຼື ເປັນການເຊີນວິນຍານເຂົ້າໃນເຮືອນ ຫົກ ຄົນທີ່ມີຂີ້ແມງວັນໃນແຄມປາກທາງລຸ່ມ ໃຫ້ລະວັງປາກນຳເຄາະ ເພາະເປັນຄົນເວົ້າບໍ່ຄິດ ແລະ ມັກຈະເປັນຄົນໃຈຮ້ອນ ອາລົມຮຸນແຮງ ຂາດເຫດຜົນ เจ็ด คนมีใบหูใหญ่มักร่ำรวย มีวาสนา คนใบหูหนาเป็นคนมีศีลธรรม คนใบหูบางเป็นคนโดดเดี่ยว บ่มีวาสนา แปด คนที่เว้าจาหลายเสียงในการสนทนา เป็นคนคบยาก เชื่อใจยาก เพราะหาความแน่นอนบ่ได้ เก้า เด็กน้อยคนใดเกิดมาแล้วมีปาน คนบูฮานเชื่อว่าได้เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง ชาติที่แล้วถูกทาหมิ่นหม้อหรือตำหนิเอาไว้ก่อนตาย หากเป็นปานแดงแม่นถูกทาด้วยปูนแดง และหากเป็นปานดำหมายถึงถูกทาด้วยถ่าน สิบ ห้ามปลูกต้นไม้ที่วัดปลูกมาแล้ว เช่นไปเอาต้นไม้อยู่วัดมาปลูกอยู่เรือน เพราะเชื่อกันว่าต้นไม้ที่ขึ้นตามวัดหรือนำไปปลูกอยู่วัด หากนำมาปลูกอยู่เรือนจะเฮ็ดให้ครอบครัวตกอับ สิบเอ็ด ห้ามตัดผมในวันพุธ เพราะเชื่อว่าการตัดผมวันพุธจะเฮ็ดให้เกิดอัปมงคลในชีวิต เพราะความเชื่อนี้เอง ร้านตัดผมส่วนหลายมักจะปิดในวันพุธ สิบสอง ถ้าตาขวาเขม้นหรือกระตุก เชื่อว่าจะมีเคราะห์ โชคร้ายผิดหวัง ถ้าตาซ้ายกระตุก ถือว่าโชคดี แต่ถ้าเป็นช่วงกลางคืน ตาขวากระตุกจะบ่ดี จะมีเคราะห์มีเหตุร้ายเกิดขึ้น แต่ถ้าตาซ้ายกระตุก จะมีโชคลาภจากเพื่อนฝูง สิบสาม หากสัตว์ป่าแล่นเข้าบ้าน เชื่อกันว่าจะนำเอาความบ่ดีมาให้หมู่บ้าน ควรจุดธูปและเชิญออกจากบ้านไป พร้อมกับขอพรให้นำสิ่งดีๆเข้ามาให้ สิบสี่ ห้ามเผาศพในวันศุกร์ เพราะคนบูฮานเชื่อว่าการเผาศพในวันศุกร์จะให้ทุกข์กับญาติพี่น้อง เนื่องจากวันศุกร์เป็นวันแห่งความโชคลาภ เหมาะกับงานมงคลหลายกว่า สิบห้า ในขณะที่กำลังหวีผม หากหวีหักคาผม จะเกิดเรื่องบ่ดีตามมา ให้นำหวีนั้นไปถิ่มเลย หรือเผาถิ่มได้ก็ยิ่งดี อย่าเก็บไว้ใช้อีก สิบหก ตอนกลางคืนถ้าได้กลิ่นธูปลอยมา คนบูฮานเชื่อว่าเป็นวิญญาณของญาติสนิทภายในครอบครัวมาหา สิบเจ็ด ถ้าเผิ้งเฮ็ดรังในเรือน เชื่อว่าจะมีโชค อย่าไล่หรือทำร้ายเด็ดขาด เพราะอาจจะเฮ็ดให้เกิดความหายนะ เพราะเผิ้งเป็นแมงนำโชคที่ดุมัน สิบแปด ก่อนออกจากเรือนให้ตั้งสติและก้าวตีนขวาออกก่อน จะนำความโชคดีมาให้ เพราะเชื่อว่าร่างกายมนุษย์เป็นพลังลบที่อ่อนแอกว่าด้านขวา สิบเก้า หากนั่งอ้อมวงกินข้าวกันอยู่ และเกิดมือตำกันในขณะตักอาหาร เชื่อกันว่าจะมีแขกมาเยี่ยมยาม ซาว ห้ามเคาะถ้วยข้าวหรือจานข้าวเด็ดขาด เพราะเชื่อว่าจะเป็นการเอิ้นวิญญาณพเนจร จะพากันมาญาดกินข้าวนำ บางคนกินข้าวจะรู้สึกว่าบ่อิ่ม ซาวเอ็ด กลางคืนห้ามกวาดเรือนหรือปัดเรือน เพราะเชื่อว่าจะเป็นการกวาดเงินกวาดโชคลาภที่สะสมมาแต่เช้าออกไปหมด ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเมื่อก่อนบ่มีไฟฟ้า การปัดเรือนตอนกลางคืนจึงบ่ปลอดภัย ซาวสอง ห้ามปะเรือนครัวให้เปรอะเปื้อน เพราะเชื่อกันว่าจะเฮ็ดให้อับโชค ขาดเงินทอง ขาดความโชคดีในครอบครัว ซาวสาม วันศีลวันพระหรือวันเข้าพรรษา ห้ามมีเพศสัมพันธ์ เพราะถือเป็นวันบริสุทธิ์ เป็นวันแห่งการรักษาศีล ถ้าไผฝืนจะเฮ็ดให้ชีวิตเกิดเรื่องบ่ดีขึ้น เนื่องจากบ่เคารพฮีตคองประเพณีวันสำคัญของคนทั่วไป ซาวสี่ การใช้แหวนนิ้วกลางเบื้องขวา ถือเป็นการเสริมดวงการเงินและบารมี ส่วนการใช้แหวนนิ้วนางหรือนิ้วก้อย ถือเป็นการเสริมเสน่ห์และเสริมดวงความรัก ซาวห้า ห้ามผู้หญิงถือพาลูกน้อยไปงานศพ เพราะเชื่อว่าวิญญาณจะมาเข้าไปรบกวนลูกน้อยในท้อง เฮ็ดให้เกิดอันตรายได้ ซาวหก ห้ามนอนหันหัวไปทางตะเวนตก หรือนอนตันทางย่างหน้าประตู จะเฮ็ดให้ฝันร้าย ตื่นขึ้นมาจะบ่สดชื่น ซาวเจ็ด ห้ามทักเด็กน้อยที่หาก็เกิดใหม่ว่าน่ารัก ตาแพง เพราะอาจจะเฮ็ดให้วิญญาณที่อิจฉามาเอาเด็กน้อยไปได้ ซาวแปด ห้ามตัดเล็บตอนกลางคืน เชื่อกันว่าวิญญาณของบรรพบุรุษจะอยู่บ่เป็นสุข เพราะสมัยก่อนตัดเล็บแม่นใช้มีดสะนาก หรือมีดตัดหมาก จึงห้ามบ่ให้ตัดในเวลากลางคืน อาจเกิดอันตรายได้ ซาวเก้า ห้ามผู้หญิงถือพาไปเบิ่งคนเกิดลูก จะเฮ็ดให้เกิดลูกยาก เพราะถ้าผู้หญิงถือพาไปเบิ่งคนเกิดลูกแล้ว เห็นภาพอาการเจ็บปวด จะเฮ็ดให้เกิดความย้านกลัวและเสียขวัญ สามสิบ ฝันว่างูมาหัด หรือเห็นงู เชื่อว่าคนโสดกำลังจะมีคู่ มีคนฮัก สามสิบเอ็ด ฝันเห็นคนตายหรืองานศพ เชื่อว่าจะมีโชคลาภในการเสี่ยงโชค สามสิบสอง ฝันว่าแข้วหัก โดยเฉพาะแข้วทางเทิง เชื่อกันว่าจะสูญเสียญาติผู้ใหญ่ข้างฝ่ายบิดา ถ้าแข้วทางลุ่มหัก เชื่อกันว่าจะเสียญาติผู้ใหญ่ทางมารดา สามสิบสาม ถ้าฝันในตอนเช้า ทุกอย่างมักจะเป็นความจริง เพราะคนบูฮานเชื่อว่าเทวดามาโปรดสัตว์ ซึ่งเคยเป็นญาติมิตรเฮานั่นเอง นี่ก็คือความเชื่อบูฮานหรือข้อห้ามในสมัยก่อน ถึงแม้นว่าปัจจุบันโลกจะไปไกลส่ำใดแล้วก็ตาม ความเชื่อเหล่านี้ยังฝังแน่นกับสังคมลาวและอีสานตลอดมา ส่วนคลิปต่อไปอยากฟังเรื่องราว ความเชื่อ ตำนาน และประวัติใดนั้น ก็สามารถคอมเมนต์มาได้